สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ FinSight AI Podcast ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องการเงิน และการลงทุนในโลกยุคใหม่ ผม TO ครับ
และมินตราค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ มาฝาก นั่นก็คือบริษัทที่อยู่เบื้องหลังสมาร์ทโฟน แทบทุกเครื่องที่คุณใช้กันอยู่ตอนนี้ ใช่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึง Qualcomm
ใช่แล้วครับ Qualcomm เป็นชื่อที่หลายคนอาจจะคุ้นเคย แต่ไม่รู้ว่าเขามีบทบาทสำคัญแค่ไหนในชีวิตประจำวันของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชิปเซ็ต Snapdragon ที่เป็นหัวใจสำคัญของสมาร์ทโฟนหลายรุ่นครับ
ถูกต้องเลยค่ะทีโอ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงเรื่องราวของ Qualcomm และอนาคต AI ของพวกเขา เรามาทำความรู้จักกับบริษัทนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ Qualcomm ก่อตั้งขึ้นในปี 1985 โดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์และวิศวกร 7 คน ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลค่ะ
จุดเริ่มต้นของ Qualcomm ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักครับ แต่ด้วยความมุ่งมั่นในการวิจัยและพัฒนาทำให้พวกเขาเริ่มฉายแววในยุค 90s ด้วยเทคโนโลยี CDMA ที่เป็นรากฐานสำคัญของระบบโทรศัพท์มือถือในยุคนั้น
และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Qualcomm ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ จากนั้นพวกเขาก็ไม่เคยหยุดพัฒนา ไม่ว่าจะเป็น 3G 4G และตอนนี้ 5G ซึ่ง Qualcomm ก็เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีมาตลอดค่ะ
และหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ชื่อของ Qualcomm เป็นที่รู้จักในวงกว้างก็คือ Snapdragon นั่นเองครับ ชิปเซ็ตที่ทรงพลังนี้ไม่ได้เป็นแค่หน่วยประมวลผลธรรมดาธรรมดา แต่เป็นสมองของสมาร์ทโฟนที่ควบคุมทุกอย่าง ตั้งแต่การทำงานของแอปพลิเคชัน การถ่ายภาพ การเล่นเกม ไปจนถึงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
ยิ่งไปกว่านั้น Snapdragon ยังเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมในโลกของ AI ด้วยค่ะ เพราะเทคโนโลยี AI ในสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลภาพถ่าย การจดจำใบหน้า หรือแม้แต่ผู้ช่วยอัจฉริยะ ล้วนแล้วแต่พึ่งพาขุมพลังจากชิปเซ็ตเหล่านี้ค่ะ
พูดถึง AI แล้ว Qualcomm ไม่ได้มองแค่ AI ในสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะครับ พวกเขากำลังขยายบทบาทไปสู่ On Device AI หรือ AI ที่ทำงานบนอุปกรณ์โดยตรง ซึ่งจะทำให้การประมวลผลเร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้น และเป็นส่วนตัวมากขึ้นครับ
ใช่เลยค่ะทีโอ ลองนึกภาพสมาร์ทโฟนที่สามารถประมวลผลข้อมูล AI ได้ โดยไม่ต้องส่งขึ้นคลาวด์นั่นหมายความว่าข้อมูลของเราจะปลอดภัยยิ่งขึ้น และการทำงานก็จะรวดเร็วแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีในอนาคตเลยทีเดียวค่ะ
และ Qualcomm ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่สมาร์ทโฟนนะครับ พวกเขากำลังนำเทคโนโลยี AI ไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไร้คนขับ IoT หรือแม้แต่การแพทย์ ซึ่งเป็นโอกาสมหาศาลสำหรับนักลงทุนที่มองหาเทคโนโลยีแห่งอนาคตครับ
ดังนั้นการลงทุนใน Qualcomm ไม่ได้เป็นแค่การลงทุนในบริษัทผลิตชิปเซ็ตเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการลงทุนในบริษัทที่กำลังขับเคลื่อนอนาคตของ AI และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยต่างๆ ค่ะ
สรุปแล้ว Qualcomm ไม่ได้เป็นแค่ผู้อยู่เบื้องหลัง Snapdragon เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม AI ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของเราอีกด้วยครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ TO สำหรับนักลงทุนที่สนใจในหุ้น Qualcomm หรือเทคโนโลยี AI ก็คงจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ และนี่คือทั้งหมดสำหรับ FinSight AI ในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจในการลงทุนนะครับ
อย่าลืมติดตามพวกเราในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ TO และมินตราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ